สุริยาคราดคราดสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับเก็บเกมชิงเพชรอย่าใจร้อนภาคหนึ่งนะครับเกมที่เล่นกี่ทีก็ไม่มีคนดูแต่กูก็ยังเล่นนะครับโอเคนะครับในวันนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ด่าน วาบาวาเรียนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผิด โทษทีครับ บาวาเรีย2นะครับนี่นะครับเรายังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะครับเราจะมาเล่นกันใน EP นี้นะครับพร้อมแล้วไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ ดูจากลักษณะเหมือนจะว่า มันว่าน่าจะยากอยู่นะ เฮ้ยไม่โดนว่ะนึกว่าจะโดน อันนี้โดนจริงลบไป100โคตรเยอะ ลบเยอะมาก เห็นว่ามีเลือดเยอะหน่อยก็ไม่ควรจะลบเยอะขนาดนี้ นี่ครับ แต่เราก็ต้องเฮ้ยเอ้ายังโดนอีกเหรอ อะไรวะหลบพ้นแล้วนะเว้ย อะไรกันครับเนี่ยหลอกลวง ชิบหายไววอดอันนี้คือ ยังไม่ตัด ขอเช็คก่อน อุ๊ยโอ้โห ยืนนิ่งให้มันสับ ไปไม่น่าเลย โอเค พอจะเข้าใจ ภาพรวมละ เราก็จะ เอาไอ้นี่มานี่ แล้วก็ตัดไอ้นี้ลง ตีไอ้นี่ออก โอเคหวังว่าคงจะได้นะ แล้วก็เอาไอ้นี่ลงมานี่หน่อยนึง อ่ะโอเค จากนั้นก็ตีกลับคืนได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยเพชรโดนบีบแตกไปแล้วอะ ตายจริง มันก็ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ให้เพชรที่มันตกลงมาตรงนี้เนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยลองดูได้ไหม ได้อยู่แล้ว นะครับจากนั้นก็ดึงมาให้มันขยับนิดนึง โอเค พอเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตัดตรงนี้ออก วิ่งฉลุยเลยงานนี้ เยี่ยม เอาละ เก็บหีบก่อนครับ แป๊บเดียวลดแบบเลือดนี่แบบลดวูบเลยครับ คือโดนแทงอะเจ็บมาก โอ้โหอันนี้ดันลงไปได้ต้องให้มันตรงกับหอกที่แทงออกมาพอดีจังหวะต้องได้โอเคนั่นแหละแต่ก็เจ็บด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ไหว ถึงเลือดจะแค่นี้แล้วก็ถึงจะกินพลังงานผมเยอะก็เถอะ แต่ยังไงผมก็ยืนยันว่าผมยังไหวอยู่ อ่ะฮะ อันนี้ก็ดึงออกมานิดนึงมันจะโดนพอดี ดอกนี้ นี่ไงล่ะ หลบไม่พ้นว่ะ เสียใจจัง หลบไม่พ้น พยายามหลบให้พ้นดีกว่า ทำที่กั้น อ้าว ไฟกวนตีนนี่ว่า มันน่าจะมีห้องลับ นี่ไง โอเค ลงไหนวะ เอ้า หาทางลงไม่เจอ โอเคเพชรแดงก้อนที่1เกลือแล้วก็ต้องเป็นเพชรแดงก้อนที่2แน่นอน ห้องลับอย่างนี้ต้องมีเพชรแดงซ่อนอยู่ เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้แกะไงวะ ค่อยๆใจเย็น รู้สึกเจ็บคอจังเลย เอาละเอาตรงนี้ เราสามารถลอดไปโดยที่ ไม่ต้องตีได้ไหมวะน่าจะได้แหละ นี่ไง โอเค จะได้เร็วหน่อย ลบอีก100โคตรแย่ ค่าแมงมุมทั้งหมดโอเคจัดให้ครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่ดึงไอ้นี่มานี่ แล้วก็ดึงไอ้นี่มานี่แค่นี้เอง แล้วก็พร้อมจะตัด นั่นแหละ หมาเห่าอีก ผมว่าคงจะไม่เข้าไปในเกมนะครับ ตอนนี้มีเสียงหมาเห่าค่อนข้างดังเลย โอเคไม่ต้องสนใจสนใจกับเกมก่อน เกมต้องใช้สมาธิขั้นสูง เกมนี้บอกเลยว่าผมเล่นนี่ผมแบบไม่สามารถที่จะเล่นเกมไปด้วยและเล่นมุกไปด้วยได้เพราะว่า เป็นเกมที่ต้องใช้ แบบว่า ความคิดค่อนข้างมากเลยมันก็เลยแบบว่าคิดมุกไม่ค่อยออก นะครับ เอาละมาไขกันดีกว่า ต้องเอาของที่อยู่ในหีบสินะน่าจะเป็นกุญแจทองแน่นอน ล้อมไว้สักขนาดนี้ เมื่อเราปลดกุญแจทองได้แล้วแล้วก็ เราก็จะออกไปยังประตู ถัดไป ต้องทำให้ ไอ้กงจักรมันกิ้งมาหาระเบิด แล้วพอมันระเบิด เราก็จะได้เอาของในหีบได้ ใช่เป็นทฤษฎีที่ เรียกว่า น่าสนใจพอใช้ได้ นะครับ กำลังคิดอยู่ว่า เราจะทำไงดีมันถึงจะไม่กิ้ง คิดยากอยู่นะกับด่านตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นด่านที่ ง่ายๆนะครับ แต่ผมกำลังคิดหนักเลย มันเป็นโอกาสที่แบบ อาจจะทำได้ยากมาก ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้คงต้อง คิดเหมือนกันถึงได้เข้ามาดูคลิปนี้ อาจจะเป็น เพราะจุดๆนี้ก็ได้นะ แต่ผมกำลังคิดอยู่ ถ้าทิ้งลงมายังไงมันก็จมแน่ๆ จมแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดอยู่ว่า ถ้าดันลงไปเรื่อยๆ มันก็จะทุบเรื่อยๆอ๋อ ก็ดันไอ้นี่หนีสิ งั้นเหรอ หวังว่าคงใช่นะ ถ้าใช่จะดีมากเลย ขอให้ใช่ทีเถอะ ถ้าไม่ใช่นี่แก้กันยาวเลยนะ ลองดูดิ ใช่ไหม ดันไอ้นี่มา อ่ะฮะ แล้วก็ มันจะได้จริงเปล่าวะ ไม่รู้สิ ไม่ลองไม่รู้ ลองตีดู นั่นไงว่าแล้ว มันต้องมีอย่างน้อย2ก้อนครับ โอเค งั้นแก้ใหม่ โอเคนะครับ ผมว่าแบบนี้น่าจะได้ ก็คือปิดตรง2ก้อนนี้ไว้นะครับ ทีนี้มันก็จะไม่ได้กระแทกลงด้านล่าง ผมว่าใช้ได้แน่นอน อ่ะ โอเค พร้อม ลองดูครับ นี่ไง สวยงาม เป็นไง โอ้โห แต่เปลืองพลังงานไปโคตรเยอะ ได้แล้วครับ กุญแจทอง สุดจริง เรานี่มันสุดยอด โอเค มา 20 เพชร ไม่เท่าไหร่ ไป อะไร อ๋อ ได้ของดี เพิ่มเลือดให้ นิดหน่อย ก็ดีครับ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยครับ เยอะจัง เยอะจังเลยนะ โดนกัดอยู่ดีแล้วดอกนี้ อย่าเพิ่งเก็บ มันมีอะไรแปลกๆ เห็นไหมครับ มันมีแปลกๆ ซึ่งผมเห็นความแปลกนี้ ผมก็รู้สึกได้เลยว่า มันไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆ นี่เหรอ ใช่ปะวะ ยังโดนอีก มันก็ไม่ได้นี่หว่า เราจะวิ่งลงไปทำซากเลยละ โอ้ย เดี๋ยว คิดใหม่ คิดใหม่ ลองคิดใหม่ดู ทำอย่างนี้ ตก ตก มันก็ไม่ต่างจากครั้งแรกเลยไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นตัดลงทั้งหมด สังเกตดูที่ขีดเลือดครับ เหลือ600เองแทบจะหมดความอดทนแล้วนะเว้ย อะไรกันนักหนาวะ ยากชิบหาย ตรงนี้อะ เลือดเหลือ600ถ้าวิธีนี้ไม่ได้แล้วก็ จบกันที โอ้ ยังไม่ได้อีกอะ อะไรวะเนี่ย กูจะหมดความอดทนแล้วนะเว้ย มันยากเย็นขนาดนี้วะ ด่านยากกว่านี้กูผ่านมาแล้ว ทำไมไอ้ของแค่นี้มัน ต้องใช้ความเร็วอะ ต้องเร็วขนาดไหนบอกกูที โอ้ ได้ โอ้ พระเจ้าช่วย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ยากเหลือเกิน เหนื่อยท้อ แต่ต้องไปต่อแล้วนะครับ กว่าจะผ่านได้ ดูดิเลือดอะ เหลือโคตรน้อยเลย ยากจริงๆเลยจุดนี้ ให้ตายสิ ไม่เคยเจอ ขาดเพชรแดงอยู่ก้อนหนึ่งครับ ไม่เป็นไร แค่นี้ปวดหัวจะแย่แล้วครับ ดูดิหอบเลยอะ ไปดีกว่าครับ โอเคนะครับ ก็ เพชรม่วงขาดไปก้อนหนึ่ง ตอนที่เรากดสวิตช์แล้วมันโดนหนีบอะครับ แล้วมันระเบิดไป1ก้อน นะครับ แล้วก็เพชรส้มน่าจะอยู่ในห้องลับที่เราหาไม่เจออีก1ก้อน นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ปวดหัวมาก พลังงานแทบหมดตัวครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับ